ທະເລຢູ່ທາງນີ້ເນາະ. ອໍ ລົມອີ່ຫຍັງເນາະ ພັດມາມື້ນີ້ພີ່ນ້ອງ.
ສະບາຍດີເດີ
ທາງບ່າວແສນພີ່ນ້ອງເອີຍ.
ໂດຍ.
ພໍ້ບ່າວແສນຕອນຄ່ຳໆເນາະ.
ໂດຍ.
ໂອ້ ພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ ບໍ່ທຳມະດາໄດ໋ມື້ນີ້ເນາະ ຖືວ່າປາກົດການໃໝ່ໄດ໋ນີ້ພີ່ນ້ອງເອີຍ.
ເຕີບໜຶ່ງຢູ່ໄດ໋ພີ່
ເນາະ
ເນາະ ບໍ່ເຄີຍຈັກເທື່ອໄດ໋.
ບໍ່ເຄີຍ ບໍ່ເຄີຍບໍ່?
ແມ່ນ ບໍ່ເຄີຍແບບຢູ່ແບບຜູ້ດຽວແບບຄ່ຳໆແບບນີ້ຫັ້ນນະ. ປົກກະຕິກໍຫອບແລ້ວປານນີ້.
ຫັ້ນໆ ພີ່ນ້ອງ ເມຍໂທຕາມເດີຈັກຫາ
ເນາະ.
ບໍ່? ອໍ ຜູ້ພີ່ນ້ອງເອີຍ ມີຫຍັງອັນນີ້ ໝໍ້ຫຍັງໃສ່ລະນີ້?
ຕົ້ມນ້ຳນີ້
ບໍ່? ໂອ້ ຕົ້ມນ້ຳອາບ. <laughs> ໂອ້ ໂອ້ ເນາະ ໝໍ້ນ້ຳອຸ່ນຂອງເອື້ອຍເພິ່ນບໍ່ທຳມະດາພີ່ນ້ອງເອີຍ. ໂອ້ ໜາວເດ້ເນາະ ໜາວ ໜາວ ໜາວ.
ສີຂາວຕະຫຼອດເນາະ
ເນາະ ແມ່ນ ມັກຊິ
ມີໂບວ່າ <laughs> ຕ້ອງໃຊ້ວ່າເຊື່ອເມຍຢູ່ແລ້ວນີ້ ບໍ່ແມ່ນບໍ່?
ເອີຍ ເຊື່ອຂ້ອຍແຫຼະ.
ມັນຍັງບໍ່ນຸ່ງໄວ້ນີ້ຈ້າ ຄົນບັກຫຼໍ່ໆ.
ໂອ້ ເນາະ ແບບ
ກໍນຸ່ງ
ແບບຜູ້ຊາຍຮຽບຮ້ອຍເດ້.
ເທ່ຢູ່ນະ.
ໂອ້ຍ ເອື້ອຍເພັນເພິ່ນຫົວແລ້ວບາດນີ້ພີ່ນ້ອງເອີຍ.
ແບບມັນນີ້ກໍ
ເນາະ ປ້າ ຕັດພາບມາທາງນີ້ ບາດທີນີ້ພີ່ນ້ອງເອີຍ ອາກາດເຢັນຈ້ອຍໆເນາະ ລົມວອຍໆ ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ຕອນມືດໆເລີຍມື້ນີ້ເນາະ ວ່າຈັນໄຕ້ແພັດມາເລີຍພີ່ນ້ອງເອີຍ. <laughs> ບໍ່ເຄີຍຖ່າຍເອື້ອຍເພັນຄ່ຳແບບນີ້ຈັກເທື່ອໃດພີ່ນ້ອງເອີຍ ຍັງບໍ່ເຄີຍເຫັນ. ຈັກເພິ່ນເຮັດຫຍັງຢູ່ພີ່ນ້ອງເອີຍ ຕອນແລງໆແບບຊີ້ເນາະ. ບໍ່ ປາໂຕ ໄດ້ຍິນຂ່າວວ່າທາງບ່າວລຸງເຮີມເພິ່ນພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ ຂຶ້ນໄປເຊໂປນມື້ນີ້ ກໍເລີຍຊິເຂົ້າມາເບິ່ງເອື້ອຍເພິ່ນກ່ອນເນາະ. ເພິ່ນເຮັດວິດຈະວະປະຈຳວັນ ເພິ່ນເຮັດຫຍັງກັນພີ່ນ້ອງເອີຍ ຕອນຄ່ຳໆແບບນີ້ເນາະ. ເບິ່ງ <laughs> ສີມືດໆເດີພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ ມັນຄ່ຳແລ້ວ ຕາເວັນຕົກດິນຮຽບຮ້ອຍ ອາກາດກໍໜາວພີ່ນ້ອງເອີຍ ຫາຍໃຈອອກທາງປາກແດ່ມື້ນີ້ເນາະ ມັນຂີ້ມູກຕັນດັງພີ່ນ້ອງເອີຍ <laughs> ບໍ່ສະບາຍວ່າຊັ້ນເນາະ. ພີ່ສະບາຍດີ ສະບາຍດີເນາະ. ໂອ້ຍ
ກໍຫຼາຍເດ້ເນາະ.
ຄົນງາມ ມື້ນີ້ມີແນວມາຕ້ອນໄດ໋. ອັນເບິ່ງຢູ່ຫັ້ນ ເຫັນຊຸມເຈົ້າອັນເຮັດຖ່ານ ກໍເລີຍຢ້ານວ່າໜ້າລຳເນາະ <laughs> ກໍເລີຍຊື້ມາຝາກກັບສົບມືເອື້ອຍເນາະ.
ໂດຍລະ
ເພາະວ່າຢ້ານເອື້ອຍເຮັດບໍ່ຈຸບ 30 ສອບຫັ້ນນະ.
ເຈົ້າຊິຕັ້ງເອົາຫຍັງ ຈຳກາຍ 30 ແລ້ວຈະເຮັດແນວໃດ?
<laughs> ໂດຍ
ຄືມຶງເອົາສີນີ້ສີຊົມພູ. ໝວກບໍ່?
ໂດຍ ອັນນັ້ນໝວກ ອັນນັ້ນສົບມືເນາະ ວ່າຈັນຊື້ມາໃຫ້ພີ່ນ້ອງເອີຍ.
ຢ່າໃຫ້ຜູ້ປ້າເນາະ.
ໂອ້ ໂດຍ ໂດຍ
ບັດນີ້ມັນແດດນະ.
ມີໄປສັ່ງກິນແລງເດ້ມື້ນີ້ເນາະ.
ມີບຸນບໍ່ ຊື້ເຂົ້າປຸ້ນມາໄດ້ລະ.
ປ້າ ໝໍ້ຫຍັງຊະຜູ້ ໄປ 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 ໄປບ່ອນມັນແຈ້ງພຸ້ນ ໄປ ພີ່ນ້ອງເອີຍ.
เข้ามาเบิ่งซุมเจ้าก่อนเนาะตอนค่ำๆมืดๆไปสิเฮ็ดไปสั่งกันอยู่ว่าซั่นมาแล้วเห็นผู้ใดเด้บาดที่นี่พี่น้องก็ยืน ทะเลอยู่ทางนี้เนาะอ๋อลมอีหยังเนาะพัดมามื้อนี้พี่น้อง
สบายดีเด้อพี่น้องเนาะ
ทางว่าแสนพี่น้องเอ้ย
โดย
พ่อว่าแสนตอน
เข้ามื้อนี้
ค่ำๆเนาะ
โดย
โอ้พี่น้องเอ้ยเนาะบ่ธรรมดาได้มื้อนี้เนาะถือว่าปรากฏการณ์ใหม่ได้นี่พี่น้องเอ้ย
เติมหนึ่งอยู่ได้พี่น้องเนาะบ่เคยจักเทื่อได้ข่อยก็ได้
<laughs> เนาะ บ่เคยบ่
แม่นบ่เคยแบบอยู่แบบผู้เดียวแบบค่ำๆแบบนี้อะนะ
ป้า
ปกติก็หอบแล้วป่านนี้
ห่านพี่น้องเมียโทรตามเลยจักฮะ
เนาะเบิ่งก่อนเด้อ
แม่นแท้ๆโลดนี่พี่น้องเอ้ย
แม่นอีหลีบาดนี้เนาะ
อ้าวเมียโทรนำแล้วพี่น้องเอ้ย
เบิ่งก่อนแป๊บหนึงเนาะ
<laughs> โอเคโอเครับสายเพิ่นก่อนเอ้าพี่น้องเอ้ย
โดยโดยโดย
อ่ะไปดีไดเมียโทรตาม
ทางแม่นุ่นเพิ่นโทรมาพี่น้องเอ้ยเนาะเพิ่นก็สิโทรถามแล้วคือค่ำแท้มื้อนี้คือช่วยม้อยอยู่บ่จักว่าซั่นนะ
โย่เนาะ ค่ำมืดแล้วยังบ่เห็นเมื่ออยู่พี่น้องเอ้ยเนาะมอเตอร์ไซค์ซ้ำ
แม่น
มาผู้เดียวอีกต่างหาก
มาผู้เดียวมื้อนี้
สายเดียวเลย
เย็นจะจ้อย ตอนแรกข่อยมาแต่พุ่นแล้วว่าจัน มาแต่พูนเฮือนไอ้เวียงพุ่นพู้
บ่ลงเหนือลงใต้เลยมื้อนี้เนาะ
แม่น
โอ้เจอทั้งเหนือเจอทั้งใต้
พุ่นแหละมาแต่พุ่นแหละลัดมาพี่บัดนี้
ป้า
โดยพอดีว่ามาอันนั้นมา
โต
สั่งแห่ทรายเนาะมาให้ทางอันน้องน้ำใสเพิ่นนั่นแหละเนาะ
โอ
สั่งมารถหนึ่งก่อนแล้วก็คือมื้ออื่นก็คือสิ
้
สั่งเครื่องมาหลายเติบอีกอยู่เนาะ
โอ้เป็นอุปกรณ์การก่อห้องของเพิ่นนี่แหละเนาะ
แต่ว่า แม่น ตอนแรกน่ะมาแต่เฮือนไอ้เวียงน่ะว่าสิบ่มามันเวลามันน่ะยังอยู่หั้นนะก็เลยเอ้าคันมาพี่อีกหั้นนะ
ก็เลยค่ำมื้อนี้
ค่ำเลยมื้อนี้
โอ้
คันคือว่าถ่ายหั้นแล้วก็ เวียกอยู่ทางน้องน้ำใสแล้วก็คือว่าเมื่อก็คือสินั่นอยู่แต่ว่า
เรียบร้อยแล้ว
พอดีว่าเนาะ แต่โดนๆหน่อยได้ที่ว่าบ่ได้เยี่ยมยามทางอันเอ้ยวิไอ้
เอ้ยเพ่น
อยากออกเอ้ยเวียงแหละพี่น้องเอ้ยเนาะไปหาเอ้ยเวียงอยู่ได้
<laughs> ไปหาเวียงเรื่อยโอ้ยพี่น้องเอ้ย
<laughs> โอ้ยเนาะ
ทางบ่แซนก็ได้
มาหาทาง
ก็เลยแวะเวียนเข้ามาทักทายเบิ่ง
โดยได้มาทักทายเบิ่งอะนะ
โอ้พี่น้อง
ครั้งแรกได้ที่เข้ามานี่บ่ได้เข้ามาตั้งแต่โดนๆเลยได้
นี่แหละเนาะเฮือนของเพิ่นก็พี่น้องเอ้ยเสาสมรูปซาบลาบอยู่
มาโดดเนาะ เพิ่นเป็นผู้เพื่อนชายเพิ่นก็ย่อตั้งสูงตั้งเสา
แม่น
เรียบร้อยแล้วยังเหลือแต่นั่นบัดนี้เนาะหลังคาบัดนี้
โดยพี่น้องเอ้ย
ว่าก็ดีใจมาดีใจนำเอื้อยเพิ่นหั้นนะที่ได้เรือนได้ชานใหม่แล้วมาเยี่ยมมายามเบิ่งอีก
นึกว่ามีข่าวดีมาแจ้งเอื้อยเพิ่นนะ
ยังอยู่เนาะ
ยังบ่
แม่นมาเยี่ยมมายามเบิ่งก่อนว่า
<laughs> โอ้ยโดยพี่น้องเอ้ย
เอาข้าวต้มใหญ่มาให้เพิ่น
โอ้ใส่
<laughs>
ว้าโธ่
เออ
อยากได้ข่อยก็ได้ปาดให้ข่อยกินนี่เด้อ
เนาะ โดยแบ่งครึ่งก็ได้ก็ต้มเนาะ <laughs>
อ๋อพี่น้องเอ้ยอันกระต้มต้มหยังก็กระต้มเวียดได้เพิ่นเอิ้นเนาะต้มกุดพี่น้องเอ้ยกระต้มจีน
โดย ใหญ่พี่น้องซ้ำผู้ใดซ้ำ กะผู้ใดพี่น้องเนาะซ้ำแขนมันคือยังน้อยอยู่อะนะ
ว้าโธ่โธ่โธ่ซะพี่น้องเอ้ย
<laughs> โดย
ถือว่าลมพัดหอบมาแต่เหนือฮอดใต้เลยมื้อนี้พี่น้อง
แม่นถือว่าสมควรเติบอยู่แต่เราก็
เนาะ
ฮอดได้100เนาะว่าซั่นเนาะ
โอ้โธ่พี่น้องเอ้ย
จากเฮือนในเวียงมาพี่เนาะ
ป้าโธ่
100 กิโลพุ่นแหละพี่น้องเอ้ย
โยอย่าเกือบพุ่นแล้วพี่น้องเอ้ยเนาะ
แต่ว่าอ้าวก็พอดีว่าสิออกเมื่อแล้วแหละกินแต่ว่าพอดีเลี้ยงคลิปเนาะเลี้ยงคลิปแล้วก็จั่งสิออกเมื่อหั้นนะ
โอ้ยพอดีแหละเมื่อออกพร้อมกันใช่บ่แซนเด้
จังบ่
เมื่อนำกันบ่พอดีหามขึ้นรถข่อยก็ได้เด้
ย้านปานใดเนาะ <laughs>
<laughs> เนาะเพราะว่าโอ้ยพี่น้องเอ้ยเพิ่นสิเมื่อฮอดหนาวซ้ำมื้อนี้
เย็นจ้อยๆได้มื้อนี้ป๊าแต่ว่าวานนี้มันแฮ่งร้อนอยู่พี่น้องเอ้ย ข่อยมาว่านนี่นะโอ้โตห่มปานใดยังว่าบ่ได้อยู่ห่ม ฮ้อนเมื่อวานนี่นะคือได้ไข้ย่อย
โดย มามื้อนี้เพราะว่าหนาวเนาะ
ถัดมาอีกมื้อนี้ก็หนาวบัดนี้โอ้ยว่า
ตายพี่น้องเอ้ยอากาศเปลี่ยนแปลง
โอ้อากาศเปลี่ยนแบบปึ๊บปั๊บโลดเนาะ
คนบ่สบายได้แบบสิพี่น้องเอ้ยเนาะ
โดย เจ้าได้สามารถแต่ทางใดซะมื้อนี้
เสี่ยงเด้ ข่อยกับผู้แล้วมาแต่ผู้ บ่แพ้กับเจ้าคือกัน
บ่
ทางเฮือนเอื้อยแต๊บผู้
<laughs>
<laughs> บ้านอะไรพู้นแล้วพี่น้องเอ้ยบ้านน้องหมูผู้เนาะบ้านอิหยังก็
โอ้ยเนาะ โอ้โห บ่ได้นั่นคือกันเด้เนาะคนละเมืองเลยพี่น้องเอ้ย
บ่ได้น้อยได้คือกันได้พี่น้องเอ้ย
คนละเมืองเลยเนาะทางนั้นก็
แม่น
<laughs>
เหนือล่องใต้คือกันพี่น้องเอ้ยเนาะ
แม่นๆเอาลุยไปสู้ไปพี่น้องเอ้ยเนาะ
ไปเบิ่ง แม่นๆไปซะเนาะอันทางเจ้าสิเดินทางบ่บัดนี้
<laughs> แม่นก็สิเดินทางกลับได้เด้อบ่จันบัดนี้เนาะเพราะว่ามัน
โดย เพื่อสิฮอดเนาะ
อาจจะเพื่อมาฮอดอะนะกับเฮาก็รถจักรเนี่ยมันเย็น
เอา ค่อยไปค่อยมา
เย็นหลังอยู่เลยพี่น้องเอ้ยเนาะเย็นหลังจ้อยเลยแบบนี้น่ะ
ค่อยไปค่อยมาได้พี่น้องเอ้ยขับรถขับลางก็ไปผู้เดียวซ้ำเนาะ
โดยโดย โดยโดย
โอ้ยคือข่อยเป็นเมียนี่ห้อยบ่ได้ บ่กล้าเฮาให้มาพอแล้วนี่พี่น้องเอ้ย
บ่ปกติแล้วก็ มันก็มันอีงตามบางมื้ออะนะว่าจัน เป็นได้จ้ะพี่น้องเอ้ยบางเทื่อเฮาก็ ไปนำกันอยู่กับทางทีมงานแต่ว่าเพิ่นบัดมีเวียกซี้นะ ต่างคนต่างมีเวียกบัด
รับผิดชอบให้มันเนาะ
แม่นมันโลด สิท่าไปนำกันมันโลดมันบ่ได้บัดนี้นะ
มันดึงกันเนาะ
บางเทื่อเฮาก็มีเวียกสิไปเฮาก็หาสิท่าหมู่ไปนำมันก็บ่ได้นะต้องไปเลยซี้นะ
โดย อันนี้เข้าใจอยู่พี่น้องกับว่าจันก็เคยไปผู้เดียวก็หลายมื้ออยู่เนาะ
โดย <laughs> โดย
มีรถใหญ่อยู่แต่ว่าก็ ไปผู้เดียวอยู่ว่าจันก็ได้เนาะ
แม่นคือทางว่าจันยังว่าความปลอดภัยก็อีกก็ขึ้นมาอีกลำดับหนึ่งเนาะ
แม่นก็อีกลำดับหนึ่งอยู่พี่น้องเอ้ยขับรถขับล่างก็แมงไม้แมงหยังก็บ่ได้เข้าตาปานใด
พี่น้องก็แต่ว่าก็ บ่ค่อยแบบว่าได้ค่ำเรื่อยปานใดหรอกว่าจันได้เนาะมีมื้อนี้แหละที่ว่า จนค่ำเนาะ <laughs>
<laughs> โอ้ยพี่น้องเอ้ยเนาะถือว่าบ่จันมาก็โอ้ว่าแปลกเด้บ่แสนเพิ่นมานี่มื้อนี้พี่น้องเอ้ยว่า
พัดมาแต่ทางไหนเด้ติ
เพิ่นมีข่าวหยังเด้มาเนาะว่าซั่น
<laughs>
ก็เลยเข้ามาเบิ่งก่อนโอ้ยพี่น้องเอ้ยเนาะมาเยี่ยมยินดีนำเพิ่นเนาะ
โอ้ยแม่นแล้วว่าจันเอ้ย
เข้าไปเบิ่งก่อนพี่น้องเอ้ยทางสามแม่ลูกเพิ่นก็จักเฮ็ดหยังอยู่แหละ
เออ
ตอนมืดๆแบบนี้
ต้มใหญ่บ่จักเนาะ
ป้าโธ่พี่น้องเอ้ยโอเคโอเคสายบ่แสนเนาะเดินทางปลอดภัยเด้อ้
เออ โดยสบายดีเด อโดยโดย
โดยเนาะเมื่อนำกันก็ได้เดี๋ยวว่าจันใต้ตาไล่เมื่อนำหลัง
โดยโดย
<laughs> ทางเบาบุญเบาอันนั้นเพิ่นอยู่ทางนั้นอยู่พี่น้องเอ้ยไปเนาะ
บ่โดยโดย
เข้าทักทายเพิ่นก่อนพี่น้องเอ้ย
โอ้หนาวแฮงเนาะ
ป้าโธ่
ทางชันละบาดนี้
บ่เว้าได้นี่พี่น้องเอ้ยเพื่อสิฮอดบ้านนี่ค่อยว่าเจ้า เป็นปลาทูแช่แข็งเลย <laughs> พี่น้องเอ้ยเนาะโอ้บ่ได้เคยถ่ายเอื้อยเพิ่นตอนนี้อันมืดเป็นซี่จักเทื่อใด
บ่เคยบ่ว่าจัน
บ่
นี่นะจัน
เนาะ เห็นแต่ไผดอกเดียวพี่น้องเอ้ยพอดีฮิปปี้เราก็ได้เนาะ แบบไต่ไผ กินข้าวกินน้ำค่ำคืนสามแม่ลูก
อยากเอาเมียนเข้าห้องน้ำเด้จัน
ผู้หญิงซ้ำ โอ้นี่เด้นี่ เวลาอันเข้าห้องน้ำใต้ตัวนี้ไปเนาะ
ได้เนาะ
โอ้ดีดีดีเอ้ย เอาไว้เก็บไว้ตัวนั้นเนาะเวลากลางค่ำกลางคืนใครอยู่ดอกหัวแค่มีครบไปแล้วเนาะ
โอ้ยสำคัญเหตุทุกประหยัดนะ
<laughs> เหยียบขึ้นบาทเดียวบ่
บาทเดียวแล้ว
อ๋อผู้พี่น้องเอ้ยมีหยังอันนี้หม้อหยังใส่ล่ะนี่
ต้มน้ำนี่
ບໍ່ ໂອ້ ຕ້ອງນ້ຳອາບ. <laughs> ໂອ້ ໂອ້ ເນາະ ໝໍ້ນ້ຳອຸ່ນຂອງເອື້ອຍເພິ່ນບໍ່ທຳມະດາ ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ຍັງບໍ່ທັນອາບນ້ຳບໍ່ຊະນີ້?
ອາບແລ້ວແຕ່ບ່າຍ. ອາບມານານແລ້ວ ຜູ້ບ່າຍສອງຄົນ.
ເວົ້າຄືແມ່ເລີຍ.
ໂດຍ.
ນ້ອງວາສະນາ ນ້ອງວາສະນາວ່າອາບແລ້ວແຕ່
ສະບາຍດີ ບັງຫຳ ຄືເຫັນຕຸ້ມ ເຫັນແຕ່ຄໍປະລໍ ພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ. <laughs> ກິນຫຍັງ ກິນຫຍັງນີ້?
ເຂົ້າປຸ້ນ ບໍ່ບຸນ.
ປີອັນນີ້ເຂົ້າຕົ້ມໃຫຍ່.
ໂດຍເນາະ.
ເປັນໄດ້ແຊບບໍ່ ແຊບບໍ່? ແຊບເນາະ. ດຽວພີ່ນ້ອງ ອັນ
ໄຂ້ແລ້ວຊຶກໆຢູ່
ເປັນໄຂ້
ສົງໄສຢູ່. ເຂົ້າກໍນ້ອຍໆ
ບໍ່ຈັນຊື້ໂທລະສັບໃໝ່ບໍ່?
ບໍ່ ໂທລະສັບມັນເກົ່າ ເອົາເຄສອອກ.
ຄືງາມເລີຍ.
ບໍ່ ງາມບໍ່? ໂອ້ຍເນາະ ອັນນ້ອງອັນປູປາອາບນ້ຳແລ້ວ?
ຍັງ.
ຍັງຢູ່. ປ້າ ຊິໄປອາບຕອນໃດອັນນີ້? ໜາວຊ້ຳເນາະ.
ໜາວຈັ່ງອາບ.
ນ້ອງວາສະໜາເດ້?
ຕົ້ມອາບ ອາບແລ້ວ.
ຮຽບຮ້ອຍ ອາບແຕ່ເວັນແຕ່ເວັນເດີເນາະ. ຢູ່ກັນແບບຊີ້ແຫຼະແຕ່ລະມື້ກັນເນາະເອື້ອຍເນາະ.
ໂດຍລະ.
ມອງໆແມ່ງໆ ຢູ່ກັນສາມແມ່ລູກ.
ບໍ່ມີ ຊຸມເຈົ້າມາກໍເຫງົານອນກະດູກ.
<laughs> ມີອັນກິນແລງອັນນີ້ບໍ່ມື້ນີ້?
ອີ່ມຢູ່ເດ້ ເຂົ້າປຸ້ນນີ້ລະ.
ອໍ ມີເຂົ້າປຸ້ນຢູ່ ພໍແລ້ວສ່ຳນີ້ເນາະ.
ພໍແລ້ວລະ.
ອີ່ມຢູ່ ກິນຫຼາຍຫຸ່ນບໍ່ດີເດ້. <laughs> ເນາະ ກະວ່າຈັນກະເອົາອັນ
ໂດຍເນາະ
ອັນຖົງມືມາໃຫ້ເນາະ ເປັນຫ່ວງວ່າມື້ນັ້ນວ່າຈັບເລີຍບໍ່ມີຖົງມື ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ໄດ້ຈັກສອບແລ້ວເອື້ອຍ?
ກໍໄດ້ຫ້າສອບ.
ປ້າ ຍັງ
ເຈົ້າຫ້າສອບນະ ຈູດໄປດຽວມັນກໍໄດ້ 15 ລະ. ເດ້ 20 ລະ.
ກອງແລ້ວບໍ່? ກອງອີກແລ້ວບໍ່?
ຍັງ ມື້ອື່ນກ່ອນ ມື້ນີ້ມີພີ່ນ້ອງມາຫຼິ້ນນຳ.
ເປັນວັນ
ທາງຫຼັກ 8 ພຸ້ນລະ ຊັກເຄື່ອງຊັກຂອງແດ່ເນາະ ເຄື່ອງບໍ່ໄດ້ຊັກແຕ່ດົນພຸ້ນ. ເຕັມກະຕາເມື່ອຍແລ້ວກໍເລີຍເຊົາມື້ນີ້.
ເອົາ ເພິ່ນກໍບໍ່ໄດ້ເລັ່ງໄດ້ລີບເດີເອື້ອຍເດີ ຄ່ອຍເຮັດໄປ.
ຄ່ອຍໄປແລ້ວ
ເກັບມື້ 10 ມື້ ມື້ລະສອບລະໃດກໍໄດ້ເນາະ. ອັນເຈົ້ານອນນຳໃຜນ້ອງລະ? ນອນນຳແມ່ບໍ່?
ບໍ່ ນອນກໍນອນຜູ້ດຽວ ເອື້ອຍນີ້.
ວ່າເບົານາງ.
ໂອ້
ເບົານາງ.
ນາງປູປາເພິ່ນນອນຢູ່ຂ້າງໃນ.
ໂດຍເນາະ.
ໂອ້ຍເນາະ ອັນນີ້ນອນຢູ່ກັບແມ່ເນາະ ຄຳ.
ບໍ່ຈັກຄືບໍ່ນຸ່ງສູງຊິງມື້ນີ້.
ບໍ່ ໂອ້ ໜາວເດ້ເນາະ ໜາວ ໜາວ ໜາວ.
ສີຂາວຕະຫຼອດເນາະ.
ເນາະ ແມ່ນ ມັກສີ
ມີໂບວ່າ
<laughs>
ຕ້ອງໃຊ້ວ່າເສື້ອເມຍຢູ່ແລ້ວນີ້ ບໍ່ແມ່ນບໍ່?
ເອີຍ ເຊື່ອຂ້ອຍແຫຼະ.
ມັນຍັງບໍ່ນຸ່ງໄວ້ນີ້ຈ້າ ຄົນບັກຫຼໍ່ໆ.
ໂອ້ ເນາະ ແບບ
ກໍນຸ່ງແບບ
ຜູ້ຊາຍຮຽບຮ້ອຍເດ້.
ເທ່ຢູ່ນະ.
<laughs> ໂອ້ຍ ເອື້ອຍເພັນເພິ່ນຫົວແລ້ວບາດນີ້ພີ່ນ້ອງເອີຍ.
ແບບມັນນີ້ກໍເທ່ແລ້ວ ບໍ່ ແບບມັນມີໂບເດ້ ແບບນີ້ຄືຜູ້ຍິງກັນເດ້ເນາະ.
ອຸດສ່າເອົາກະເປົາປິດໄວ້ຢູ່ ຍັງເຫັນຢູ່ພີ່ນ້ອງເອີຍ.
ເຫັນແລ້ວບໍ່ຈັກເອົາກະ
ເນາະ. <laughs> ເອົາ ພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ ກໍເຫັນຢາກໃຫ້ໂລກມັນສີຊົມພູໜ້ອຍໜຶ່ງ ກໍໄດ້ຫວານແວວ ຫວານແວວ.
ບໍ່ຈັນມັກສີຊົມພູແມ່ນບໍ່?
ແມ່ນ ມັກ
ສີຊົມພູ ຄົນຫຼໍ່ແບບນີ້ຄູ່ຄົນ.
ໂອ້ຍ
ມັກອ່ອນໆ ແບບເພິ່ນ.
<laughs> ເອົາ ພີ່ນ້ອງເອີຍ ເອົາອັນກະຈີ່ມາໃຫ້ເນາະ ທາງບ່າວຈັນກໍໄດ້ ບໍ່ມີຫຍັງມາຝາກ ມາຢ້ຽມມາຢາມເບິ່ງ ຕອນຄ່ຳໆໄປຊີ້ເປັນໄປໄດ້ພີ່ນ້ອງ ມືດບໍ່ເນາະວ່າຊັ້ນ. ອໍ ບໍ່ເຫັນຫຍັງເລີຍເດ້.
ຢ້ານເດ້ເອີຍ.
ນີ້
ຫ້ອງຫັ້ນເດ້.
ໂອ້ ມັນ
ບໍ່ຢ້ານ.
ບໍ່ ຢາກຍ່ຽວກາງຄືນເລີຍກໍອົດແຫຼະ.
<laughs> ເພາະວ່າມັນຫ້ອງນ້ຳຢູ່ພຸ້ນເນາະ.
ໂດຍ ນ້ອງແບບວ່າມັນຊິບໍ່ເຄີຍຢູ່ນະ ແບບໂດນໆໄປບໍ່ຈັກແລ້ວ ຊ່ຳເຂົາຢູ່ໃກ້ເນາະ.
ແມ່ນ ພຸ້ນ
ກໍມັນຫ່າງເດ້ເນາະ.
ອີກເຮືອນຫຼັງໜຶ່ງຢູ່ພຸ້ນພີ່ນ້ອງເອີຍ.
ໂດຍ ມັນຫ່າງ
ຢູ່ໄກກັນ ເອີ້ນບໍ່ໄດ້ຍິນດອກ.
ບໍ່ໄດ້ຍິນດອກ.
ແລ້ວກໍອີກຫຼັງໜຶ່ງກໍຢູ່ພຸ້ນເນາະ ອັນນີ້ກໍຢູ່ພຸ້ນ ພຸ້ນພີ່ນ້ອງເອີຍ ໄກ ໄກເຕີບຢູ່ ແຕ່ວ່າກໍໄດ້ຢູ່ດອກເນາະ ບໍ່ມີຫຍັງພີ່ນ້ອງເອີຍ.
ໝ່ອງເກົ່າເນາະ.
ເດີ ໄຄກວ່າໝ່ອງເກົ່າຫຼາຍຢູ່ ໝ່ອງຫັ້ນ ໂອ້ຍ ເປັນຕາຢ້ານແຮງເດ້ ວ່າຈັນເຫັນແລ້ວກໍ ໂອ້ຍ ອົດບໍ່ໄດ້ພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ ເປັນຫ່ວງ <laughs> ຢູ່ແບບຊີ້ ເຫັນຊຸມເຈົ້າຢູ່ນຳກັນແບບຊີ້ກໍດີໃຈແລ້ວພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ.
ບໍ່ຈັກຄືບໍ່ຕ້ອງຊື້ມານຳ.
ອໍ ມັນໜາວ ອາກາດໜາວ.
ເພິ່ນໜາວ ເມືອດິນບຸນເດີ ມື້ເດືອນ 3 ເມືອບໍ່? ຊິເມືອນອນລຸງເຮີມບໍ່?
ບໍ່ຮູ້.
<laughs> ເມືອເອົາອັນນ້ອງສົມເພິ່ນເນາະ ເພາະວ່າມີໝໍລຳເລື່ອງໃດ໋. ບໍ່ຢາກເມືອບໍ່? ມາເບິ່ງໝໍລຳເລື່ອງ. ເອື້ອຍກໍເຄີຍເບິ່ງຢູ່ບໍ່ໝໍລຳເລື່ອງ?
ບໍ່ໄດ້ເບິ່ງເທົ່າໃດລະ ແຕ່ໄດ້ເດັກນ້ອຍສອງຄົນ.
<laughs> ເອົາ ຖ້າມີໂອກາດເນາະ ຫາກຄືເອື້ອຍເພິ່ນຄືຊິບໍ່ປະດອກພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ ເຂົ້າຂອງເພິ່ນ ຄົນຫ່ວງຂອງເດ້ເພິ່ນນີ້ພີ່ນ້ອງເອີຍ.
ເຂົ້ານ້ຳທາປາກິນໄດ້ລະ. ບໍ່ໄປແລ້ວກໍບັກຫຼ້າຢູ່
ໃຄຢູ່ດອກ ມີໝູມີໝາເນາະ ກາງຄ່ຳກາງຄືນມັນເຫົ່າມັນຫອນພີ່ນ້ອງເອີຍ. ເອົາຊະ ອີຫຼ້າກໍນອນກາງຄ່ຳກາງຄືນກໍປິດເຈືອໆເດີນ້ອງຫຼ້າເດີ.
ໂດຍ ຫາລວດມັດເດ້.
ນີ້ ໂອ້ ຄົງຊິອຸ່ນຊ່ຳເນາະ ກະຕຸບເຈົ້າກໍໄດ້. <laughs> ໂດຍ ໂດຍ ເອົາ ນີ້ເປົາເຂົ້າບັກໃຫຍ່ໜຶ່ງ. ໂອ້ ຄຳໄປປະນີ້ຂ້ອຍແບກໄປຂາຍໂລດໄດ໋ນີ້. ເອີຍ
ເອົ້າ ບໍ່ຈັນເນາະ ບໍ່ຈັນເວົ້າແລ້ວ ເຮົາກໍຊິເວົ້າວ່າບໍ່ຈັນໄດ້ລະ.
ບໍ່ ໂອ້ຍ <laughs> ເອົາ ຮັກສາໄວ້ເນາະ ລົດຖີບລົດລາງພີ່ນ້ອງເອີຍ. ບໍ່ມີຫຍັງດອກ ບ້ານນີ້ເພິ່ນລະບົບຮັກສາປອດໄພເພິ່ນດີຢູ່ເນາະ ເປັນບ້ານໃຫຍ່ ບ້ານໂພນສິມພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ. ໂດຍ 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 ໂອ້ ຕົ້ມນ້ຳຮ້ອນມັນຊິບົກເບິດແຫຼະ ອາບນ້ຳເດີເອື້ອຍເດີ ຊິໄດ້ເມືອປະໄດ້ບາດນີ້.
ບໍ່ຈັນມາກັບໃຜ?
ມາກັບບ່າວບຸນສາລະວັນເພິ່ນ
ເຫັນກໍຖາມນະ
ເພິ່ນຖ້າຢູ່ພຸ້ນ.
ຢ່າມາກັບບ່າວບຸນເລີຍ
ຜ່ອນແມ່ຜ່ອນແມ່ເນາະ.
<laughs> ເອົາ ໂອເຄຊະເອື້ອຍ ບໍ່ລົບກວນເດີ ພັກຜ່ອນຊະເດີເນາະ ມື້ອື່ນຊິມາດິນນຳໃໝ່. ມື້ອື່ນຊິມາດິນນຳໃໝ່ເດີ.
ໂດຍ
ມື້ນີ້ກະລາກ່ອນ ສະບາຍດີເນາະ.
ໂດຍ
ສະບາຍດີ ຫຼັບຝັນດີ ຫຼັບຝັນດີເນາະ. ຄົງຊິອຸ່ນຢູ່ດອກ ກະຕຸບນ້ອຍແລ້ວກະພີ່ນ້ອງເອີຍ ອຸ່ນ ອຸ່ນອີ່ຫຍັງເພິ່ນເອີ້ນພີ່ນ້ອງເອີຍ อุ่นกายเนาะ ถ้าอุ่น <laughs> ຫຍັງກໍ
ນີ້ໄດ້
แคบที่ แต่ว่าสบายใจเนาะ ກໍຢູ່ໄດ້ພີ່ນ້ອງເອີຍ ອຸ່ນ <laughs> ລືມເລີຍ. ເອົາ ໂອເຄ ດຽວ ໂດຍ ເອົາ ໂອເຄ ມື້ອື່ນຊິມາດິນນຳໃໝ່ເນາະ ເມືອປະກ່ອນ ສະບາຍດີ. <laughs> ໄປຊະພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ ອ້າວ ພາກັນຫຼັບກັນນອນເດີ ເບິ່ງກັນພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ. ສີມືດໆ ພີ່ນ້ອງເອີຍ ເອື້ອຍເພິ່ນກະຢູ່ກັນສາມແມ່ລູກເນາະ ເປັນຫ່ວງພີ່ນ້ອງເອີຍ ບ່າວຈັນກໍເລີຍແວະເຂົ້າມາເບິ່ງເນາະ ຍາມຄ່ຳໆແລງໆ ແບບຊິເປັນຈັ່ງໃດວ່າຊັ້ນພີ່ນ້ອງ. ກະຖືວ່າໂອເຄຂຶ້ນກວ່າເກົ່າຫຼາຍວ່າຊັ້ນເນາະ. ພີ່ ທາງເຮືອນທາງຊານກໍ ໂອ້ຍ ມືດແລ້ວພີ່ນ້ອງເອີຍ ໄປເນາະ ທາງບ່າວຈັນກໍຊິຖ່າຍທຳໃຫ້ພີ່ໃຫ້ນ້ອງເບິ່ງຊົມພຽງສ່ຳນີ້ກ່ອນເນາະ. ທາງພົບພໍ້ທາງບ່າວແສນເພິ່ນເມື່ອກີ້ນີ້ພີ່ນ້ອງເອີຍ ເຂົ້າທັກທາຍເພິ່ນພໍດີເນາະ ແຕ່ເກົ່າເພິ່ນບໍ່ຄ່ອຍເຫັນ ເຫັນເພິ່ນມື້ນີ້ກໍຖືວ່າແປກພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ. ບ່າວແສນເລາະ ເດີນເລາະ ຖືວ່າມີປາກົດການໃໝ່ແລ້ວພີ່ນ້ອງເອີຍ ເກີດຂຶ້ນແນ່ນອນໂລດເນາະ. <laughs> ໄປສະທີມງານພວກເຮົາກັບບ້ານກ່ອນບາດນີ້ເນາະ. ພີ່ນ້ອງເອີຍ ຄ່ຳມືດຕື່ນຕາເບິດເລີຍ ມືດແຮງ. ໂອເຄ ພີ່ ທາງບ່າວແສນເພິ່ນກໍ ໂອ້ຍ ເມື່ອຄ່ຳມືດໆ ພີ່ນ້ອງເອີຍ ໃຊ້
ມາຈອດຢຸດອີກບໍ່ຈັນເລີຍ.
ບໍ່ ນັ້ນບໍ່ ເອົາຂຶ້ນລົດຂ້ອຍນີ້ເປັນຫຍັງ? ເອົາຂຶ້ນຫຼັງລົດນີ້ນະ ເມືອພ້ອມກັນ ເປັນຫ່ວງເດ້ນີ້ພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ ເພື່ອຊິຮອດໄກຊ້ຳ.
ໄດ້ຢູ່ເນາະ ໄດ້ຢູ່ອາຈານເອີຍ.
ໄປຜູ້ດຽວຊ້ຳ ສາຍດຽວຊ້ຳ ພີ່ນ້ອງເອີຍ.
ບໍ່ ແຕ່ເກົ່າກໍມັນຄ່ຳແນ່ມື້ນີ້ນະ ມັນມາເຮົາຫຼາຍທາງໄປ ມັນຄ່ຳພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ.
ຍ່າງເຈົ້າຈອດລົດໄວ້ນີ້ກໍໄດ້.
<laughs> ມື້ອື່ນລາວຍັງກະເຕັກແລ້ວ ລາວບໍ່ມີລົດໄປເນາະ. <laughs> ໂອ້ ຄັນເມືອຄົນກໍຕ້ອງ ລົດກໍຕ້ອງເມືອນຳເນາະ.
ບໍ່ເປັນຫຍັງດອກເນາະ ໄດ້ຢູ່
ໄດ້ຢູ່ບໍ່? ໄດ້ຢູ່ເນາະ.
ໄດ້ຢູ່ ຍັງ ຕອນນີ້ກໍຈັກໂມງແລ້ວນີ້?
ກໍປະມານທຸ່ມເນາະ ທຸ່ມພໍດີ
ຊິຮອດ 7 ໂມງແລ້ວ.
ມັນກໍບໍ່ໄດ້ເດິກບໍ່ໄດ້ຫຍັງດອກ.
ໂອເຄ ໂອເຄຊະ ບໍ່ເມືອເນາະ ບໍ່ເປັນຫຍັງ ບໍ່ເປັນຫຍັງ ຄ່ອຍຕອດຊິເຍືອງກົ້ນໃຫ້ກໍໄດ້ຊະເນາະ.
ທີນີ້ກໍລາທາງວ່າຈັນເພິ່ນນັ້ນແຫຼະພີ່ນ້ອງເນາະ.
ແມ່ນ
ວ່າອອກມາພີ່ບັດ
ພໍ່
ເອົາ
ສະບາຍດີທາງບ່າວບຸນເພິ່ນພີ່ນ້ອງເອີຍ. ໂອ້ຍ ໜາວ ໜາວ ໜາວ
ວັນດຽວເນາະ.
ເອົາເມືອອີ່ຫຼີໄດ້ບັດນີ້ວ່າ
ໄປ ໄປຊະເນາະ ອັນດຽວວ່າຈັນຊິຕາມກົ້ນໃຫ້.
ໂດຍ
ຄ່ອຍເມືອນຳຫຼັງນີ້ແຫຼະຊະພີ່ນ້ອງເອີຍ ເພິ່ນບໍ່ຂຶ້ນນຳ. ໂອ້ຍ ບ່າວແສນກໍໄດ້
ເນາະ ເພາະວ່າກໍເຄີຍຢູ່ເນາະ ແຕ່ເກົ່າ
ແຕ່ເກົ່າເລິກກວ່ານີ້ມີບໍ່ ບ່າວແສນ?
ຮະ?
ເລິກກວ່ານີ້ມີບໍ່ ເຈົ້າມານີ້?
ຜູ້ດຽວຂ້ອຍບໍ່?
ໂດຍ.
9 ໂມງກໍເຄີຍເດ້.
ປ້າ
ຂ້ອຍມາແຕ່ຄ່ຳຕົກລົງ.
ໂອ້
9 ໂມງຂ້ອຍຍັງຢູ່ແຖວແກ້ງກອກພຸ້ນເທື່ອ. ເພາະອັນນັ້ນປີກາຍນີ້ ປີນີ້ບໍ່ໄດ້ມີແລ້ວດຽວນີ້. ແຕ່ກ່ອນພຸ້ນ
ມັນໄປໄກເລີຍ ມັນຄ່ຳເນາະ ມັນມືດ ພີ່ນ້ອງ ເກັບບໍ່ທັນ.
ຈັ່ງວ່າລົດຂ້ອຍລົ້ມຕື່ນກັບເກ້ນະ.
ໂອ້ <laughs> ໂອ້
ເອົາ ເຄີຍໄດ໋.
ໂດຍ ໂດຍ.
ລົດລົ້ມຕອນນັ້ນ
ຕື່ນກັບເກ້
ຕື່ນກັບເກ້
ກັບເກ້ມັນຮ້ອງບໍ່?
ມັນໂຫຼດຕັດໜ້າລົດຫັ້ນນະ. ຂ້ອຍເບກບາດດຽວລົ້ມເລີຍບາດນີ້.
ຫາ ພີ່ນ້ອງເອີຍ.
ໂອ້ຍ
ສາເຫດຍ້ອນກັບແກ້
ອັນຕະລາຍ ອັນຕະລາຍ.
ແກ້ບໍ່?
ກັບເກ້ ກັບແກ້
ວ່າກັບເກ້ ກັບແກ້ມັນຄົນລະອັນກັນເນາະ.
ບໍ່ ຕົວນ້ອຍຕົວໃຫຍ່ບໍ່?
<laughs> ມື້ໃດກໍໄດ້ຊິອອກລົດໃຫຍ່ນຳໝູ່ນະ.
ໂອ້ຍເນາະ.
ຂ້ອຍຮູ້ຢູ່.
ຊິໄດ້ໃດເດ້ ບ່າວບຸນ ໄອ້ບ່າວຈັນເດ້ເນາະ.
ຍັງມິນໆແລ້ວວະ.
ຍັງມິນ <laughs> ໃກ້ຊິຫຼຸດແລ້ວບໍ່?
ໃກ້ຊິຫຼຸດແລ້ວ.
ໂອ້ຍເນາະ ລຸ້ນຢາກໃຫ້ລາວມີເດ້ນີ້ພີ່ນ້ອງເອີຍ ເພາະວ່າເນາະ ໄປທາງອື່ນທາງໄກກໍລຳບາກເດ້ ລົດຈັກນີ້ພີ່ນ້ອງເອີຍ.
ກໍຢາກໄດ້ຢູ່ພີ່ນ້ອງເນາະ ແຕ່ວ່າໄດ້ກຳລັງຍັງບໍ່ເຖິງບັດນີ້ ຍັງລືບໃສ່ຢູ່.
ໂອ້ຍ ເອົາ ພີ່ນ້ອງເອີຍ ເກົ້າອົດເກົ້າຍື່ນເນາະ. ໂດຍ ຊິໄດ້ທ່ອນຄຳຄືເພິ່ນວ່າແຫຼະພີ່ນ້ອງເອີຍ. ອົດໄປນີ້ແຫຼະ ຮອດມື້ໄດ້ມັນກໍຊິໄດ້ດອກເນາະ.
ແມ່ນ.
ແຕ່ວ່າຈັນນີ້ນະ ຫາຢືມລົດພໍ່ເຖົ້າໄດ້ຂີ່ມາຄູ່ມື້ນີ້ ຍັງບໍ່ມີຢູ່.
ເຈົ້າໄດ້ສາເຖິງບໍ່ໄດ້ສາຊິ
ວ່າແລ້ວ ດຽວຫາຄືກັນເດ້ ທີນີ້ກໍ
ຖ້າເງິນຊິເບິດ.
ຊື້ຂອງຂວັນໃຫ້ເມຍມື້ນັ້ນກໍເບິດແລ້ວບາດນີ້ ແລ້ວຊະ.
ວ້າວ ຕົວຂອງຂວັນ
ບໍ່ພໍແລ້ວ ບັດຊິໄດ້ໄປອັນອອກນີ້ກໍຊິໄດ້ຂາຍເງິນເມຍຄືເກົ່າແຫຼະ. <laughs> ເອົາວ່າເນາະ ໂຫມ່ວນພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ. ຢືມພໍ່ເຖົ້າມາ
ພະຍາຍາມໄປເລື້ອຍໆ ວ່າຈັ່ງເນາະ.
ເອົາ ສູ້ໆ ສູ້ໆ ເນາະ.
ຢູ່ພີ່ນ້ອງ ພໍໄດ້ໄປມາສະດວກສະບາຍນີ້ແຫຼະ.
ໂດຍ ໂດຍ.
ແກ່ເຄື່ອງແກ່ຂອງອະໄລພີ່ນ້ອງເນາະ. ແມ່ນ ໄດ້ຢູ່.
ກະ
ກະພະຍາຍາມໄປເລື້ອຍໆ ເນາະ.
ຊ່ອຍຂຶ້ນຫຼາຍຢູ່ພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ. ແຕ່ກ່ອນກະຫົວອົກດຽວກັນນັ້ນແຫຼະ ມື້ກ່ອນກະຜ່ານມາເບິດແຫຼະພີ່ນ້ອງເອີຍ ທາງພວກເຮົາກໍ
ເຄີຍຊື້ຢູ່ໄດ້ບໍ່ແຊນ ແຕ່ວ່າມັນຄືວ່າແຫຼະພີ່ນ້ອງເນາະ ມັນມີແນວຈຳເປັນນະ ເຮົາກໍເອົາອອກກ່ອນເນາະ.
ແມ່ນ
ສູ້ໃໝ່ບາດນີ້.
<laughs> ໂອເຄ ໂອເຄ ໄປຊະເນາະ ເດີນທາງ ໄປ ພວກເຮົາກໍຊິເດີນທາງກ່ອນບາດນີ້ເນາະ. ສະບາຍດີເບິດສູ່ຄູ່ສູ່ຄົນ. ໂອ້ຍ ສີມືດໆແດ່ພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ ອັນຂີ້ຝຸ່ນກຸ້ມໆຢູ່ ມັນມືດເດ້ເນາະ. ມາຢ້ຽມມາຢາມເອື້ອຍເພັນເພິ່ນ ມາຈອບເບິ່ງກ່ອນ ເພິ່ນຢູ່ກັນແນວໃດວ່າຊັ້ນ ຕອນຄ່ຳໆແບບນີ້ເນາະ. ມາກໍເຫັນແຕ່ໄຟດອກດຽວ ພີ່ນ້ອງ ຮິບຮີຢູ່ ລາວກໍໄດ້. ເອົາເນາະ ກໍຊິໄຄກວ່າໝ່ອງເກົ່າລາວຫຼາຍແຫຼະພີ່ນ້ອງເອີຍ ຢູ່ນີ້ເນາະ. ກະຂອບບຸນຂອບຄຸນພີ່ນ້ອງເອີຍ ທີ່ເອົາຄົນຄົນໜຶ່ງເນາະ ຂຶ້ນມາຈາກບຶງຈາກໜອງໄດ້. ໂອ້ຍ ຂອບມຸກຂອບໃຈພີ່ນ້ອງເອີຍ ຂອບບຸນຂອບຄຸນເບິດສູ່ຜູ້ສູ່ຄົນ FC ແຫຼະເນາະ ສ່ວນຫຼາຍກະໃຫ້ເຊຍ ໃຫ້ກຳລັງແຮງໃຈພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ. ຜັກດັນ ກົດໄລກົດແຊໃຫ້ທາງທີມງານບ່າວຈັນຕະຫຼອດມາພີ່ນ້ອງເອີຍ. ເອົາ ມື້ນີ້ຂໍລາກ່ອນ ໄປ ພ້ອມເມືອພ້ອມບ່າວແສນນັ້ນແຫຼະພີ່ນ້ອງເອີຍ ມື້ນີ້. <laughs>